สวัสดีครับผมปาล์ม Golf Master นะครับ วันนี้ปาล์มจะมาสอนท่านผู้ชมตี สามร้อย หลาง่ายๆ แบบที่เห็นรูปเมื่อกี้เลย รูปเมื่อกี้สังเกตว่าการ backswing เนี่ยไม่ได้ขึ้นเยอะด้วยขึ้นเหมือนแบบ แค่ครึ่งวงนะครับ แต่ว่าทำไม ถึงสร้าง club speed ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด carry ลูกนี้ สองร้อยแปดสิบเก้า เลย แล้วก็ total สามร้อยสิบสอง นะครับ เดี๋ยวมันจะมาแบ่งปันเรียกว่าเคล็ดลับตีไกลแล้วกันว่าทำไมขึ้นแค่นี้ถึงตีไกลได้ อย่างแรกในการตี driver ไกลนะครับ ก็คืออยู่ที่การ set up ก่อนเลย การยืนตำแหน่งบอลไว้เท้าซ้าย การยืนเท้านี่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็แกนตัวเนี่ย เอียงมาทางขวา แล้วก็แนวแนวไหล่หลายๆท่านไม่ได้เช็คนะครับ คือแนวไหล่ แนวขากับแนวเท้าต้องตรงกัน ทีนี้อันนั้นคือเรื่อง setup แค่ setup ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ตอน backswing สังเกตว่าผมไม่ได้ backswing เยอะเลยเมื่อกี้แค่อยู่ระดับหัวไหล่เองนะครับ แต่ทำไม generate club speed หรือสร้างพลังได้ได้เยอะมากนะครับ คือตอนที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ยหนึ่งเรามีการ turn เอว การ turn upper body หรือช่างช่วงบนนะครับ แล้วแขน กว้างๆ ตี driver ต้องขึ้นกว้างๆนะครับ แต่ตอนลงสำคัญมาก เดี๋ยวปาล์มจะมี slow motion ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าตอนลงเนี่ยทำยังไงมันถึงมีพลังได้ทั้งนั้นที่ขึ้นนิดเดียว ถ้าเราดูตอน take away อยู่กว้างถูกไหมครับ น้ำหนักเนี่ยจะเห็นเลยชัดเจนว่าน้ำหนักจะถ่ายไปทางขวาในขณะที่เราบิดร่างกายนะครับ ก็คือสร้าง torque หรือสร้างเกลียวของตัวนั่นเอง แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บ จังหวะก่อนเราลงกำลังจะลงนะครับ จังหวะที่เรากำลังจะลงเนี่ย สังเกตว่าเอวซ้ายเนี่ย จะทำงานแล้ว เอวจะทำงานไปข้างหน้านะครับ มีการใช้ ground force ขึ้นมา โดยที่ยังไม่ใช้มือสำคัญเลยคือเราจะไม่ใช้มือตอนลงเป็นอย่างแรกนะครับ back swing เสร็จปุ๊บ ช่วงล่างนี่ต้องมาก่อนเลย ผมจะใช้น้ำหนักตัวของผมเนี่ยกดลงไปที่เท้าซ้ายนะครับ เพื่อสร้าง ground force ให้ได้เยอะมาก สิ่งที่ผมต้องการคือสร้าง ground force ให้ได้อย่างน้อย สอง เท่าของน้ำหนักตัว ในการ back swing ลงแล้วจะเห็นว่าเอวเนี่ย คือเปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เปิดต่อไปเรื่อยๆ และการมีรักษา rack ของข้อมือเอาไว้ และการเปิดเอว การลงตัวต้องเอนขวาตลอดนะครับ ห้ามไปทางซ้ายเด็ดขาด ยกเว้นเราต้องการจะตี fade แต่อันนี้เราไม่ได้ตี fade นะครับ เราต้องการระยะถูกไหมครับ club speed จริงๆ หนึ่งร้อยสิบ ของท่านผู้ชมน่าจะไม่ยากสำหรับผู้ชายนะครับสำหรับผู้ชายอายุไม่เยอะแล้วกัน แต่บางท่านที่อายุเยอะ club speed เยอะผมก็ก็เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นจด setup ให้ดี backswing ให้มีพลังและตอนลงเริ่ม downswing ด้วยช่วงล่าง แล้วหลังจากนั้นก็หันตัวไปจบวงปกติได้เลย แต่สำคัญคือการสร้างพลังตอนที่ก่อนที่จะลงไม้ ลองดู slow motion ของเอวอีกทีนะครับ มีทั้งขึ้น ตอนลงนี่ยังขึ้นไม่สุดเลยเอวไปแล้ว เอวนำไปแล้ว แต่ศีรษะต้องอยู่ข้างหลังลูกตอนตี driver สิ่งที่เราต้องการอย่างลูกเมื่อกี้นะครับ ก็คือ loft ประมาณ สิบห้า สิบหก แล้วก็มุมเสยอยู่ที่ ห้า มีกี้ spin อาจจะน้อยนิดนึงเพราะมันโดนบนหน่อยๆ แต่ว่าระยะดีมากโดยที่ไม่ต้องออกแรง เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ออกรอบจริงๆ ก็ตีแค่นี้ก็ได้ แต่ที่คืออยากให้ท่านผู้ชมรู้ว่าตีเนี่ยไม่ได้ต้องขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องขึ้นเยอะก็ตี สามร้อย หลาได้นะครับ ในการใช้ร่างกายที่ถูกต้องและอุปกรณ์ก็สำคัญนะครับ อุปกรณ์ทั้งหัว ทั้งก้าน ทั้ง grip การประกอบให้เข้ากับท่านนักกอล์ฟก็สำคัญ อย่างเช่นถ้าผมไปใช้ก้าน ห้า เอส หรือไปใช้ก้าน สี่ เอ็กซ์ อาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าการ fitting ไม้กอล์ฟก็สำคัญเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะครับ ตีครึ่งวง อันนี้เราก็ปล่อยปล่อย run ไปเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้ก็โดนไม่ดีโดนโดนบนไปหน่อย แต่ระยะก็ยังประมาณเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ กว่าอยู่ดี สังเกตลองดูว่าเราขึ้นปุ๊บเราจะเริ่ม downswing ด้วยช่วงล่างนะครับ ไปลองทำกันดูได้ว่าระยะเป็นเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ส่วนท่านใดต้องการมาเรียนมา fitting ที่ Golf Master หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ เรามีสอนตีไกล แล้วไกลขึ้นจริงๆ แต่ละคนครับ โอ้โห ล่าสุดผมมีสอนนักเรียนผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ club speed มาเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสามจุดแปด ผมจำได้เลย average แล้วจบคลาสวันนั้นนะ เจ็ดสิบเก้า กว่า ก็ดีมากเลย เพราะว่า แล้วกอล์ฟ lady นะครับ ตัวเล็กผอม มวลจะไม่เยอะเท่าเรา แต่ในการสร้าง club speed เท่านั้นได้เนี่ย ถ้าเขาเพิ่มได้ ห้าหก ไมล์ คูณประมาณ สอง กว่าเกือบ สาม นะครับ ห้า คูณเกือบ สาม ก็ สิบห้า หก คูณสามก็ สิบแปด หมายความว่าระยะเขาคุณจะเพิ่มได้อย่างน้อย สิบ ถึง สิบแปด หลาได้เลย ที่เหลือคือซ้อม และที่สำคัญคือต้อง maintain speed ให้ได้ speed นี่ผมจะบอกหลาย ๆ ท่านนะครับ ว่าการเล่น speed training ของกอล์ฟเนี่ยเหมือนการเล่นกล้าม ถ้าสมมุติวันนี้ผมเล่นกล้ามเนื้ออก แล้วผมทิ้งไปเลย หนึ่ง เดือน กล้ามเนื้ออกก็จะเล็กลง speed training ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ฝึก speed เราจะช้าลงนะครับ ผมฝึก speed อยู่เรื่อย ๆ ผมถึงตีเบา ๆ ยังได้ club speed ร้อยสิบเอ็ด นะเมื่อกี้ ถ้าตีเต็มยิ่งยิ่งเยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวลองลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือสังเกตว่าการตีครึ่งวงอ่ะ เราก็ generate speed ได้แล้ว ส่วนการตีเต็มอ่ะก็ยิ่ง generate speed ได้มากขึ้นไปอีกโอ้เสียดายมันเข้ารับไปนิดนึง อย่างเงี้ยครับ club speed ร้อยยี่สิบสอง แค่จดปุ๊บแล้วแค่รู้สึกหันสุดนี่ไม่ได้เข็นแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ carry สามร้อยสิบห้า แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีพลังในแท้งเหลืออีกเยอะมาก ถ้าเข้าใจในการเรียงลำดับ sequence และใช้พลังให้เป็น เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ Golf Master หนึ่งหกแปด ก็จะมีมียิมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีทั้งผู้ฝึกสอนนักกอล์ฟตีไกล แล้วก็มีปาล์ม Golf Master หนึ่งหกแปด อยู่ที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นหากท่านใดต้องการตีไกลนะครับ ฟิตติ้งไม้กอล์ฟ เรียนไม้ดีแล้วปรับแค่ตัวก็ได้ หรือไม่อยากปรับตัวอยากปรับไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญที่ Golf Master หนึ่งหกแปด ได้เลย มีระบบ Membership ของ YouTube ด้วย ถ้าท่านใดกด Subscribe หรือสมัครเป็น Member นะครับ ได้ส่วนลดจริงๆ ที่หน้าร้านอีกด้วยทั้งการเรียนและการทำก้านหรืออุปกรณ์กอล์ฟอีกมากมายครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องตีไกลให้นึกถึง Golf Master หนึ่งหกแปด ครับผม สวัสดีครับ